ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง จงไว้วางใจในพระองค์เพียงผู้เดียว บ้างก็โอ้อวดเรื่องรถรบ บ้างก็เรื่องม้าศึก แต่พวกเราอวดเรื่องพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเรา สดุดีบทที่ 20 ข้อที่ 7 2 พงศาวดารบทที่ 14 ถึง 16 เล่าถึงอาสากษัตริย์ยูดาห์ ผู้ทรงกระทำสิ่งที่ดีและถูกต้องในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงบัญชายูดาห์ให้แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า และให้เชื่อฟังธรรมบัญญัติและพระบัญญัติ และอาณาจักรของพระองค์ก็สงบสุข ครั้งหนึ่งเศรา กษัตริย์เอธิโอเปียได้รุกรานยูดาห์ด้วยกองทัพ 1 ล้านคน และรถรบ 300 คัน อาสาร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อการแทรกแซงที่เหนือธรรมชาติ พระคัมภีร์กล่าวว่า ดังนั้นพระเจ้าจึงทรงโจมตีชาวเอธิโอเปียต่อหน้าอาสาและยูดาห์ และชาวเอธิโอเปียก็หลบหนีไป 2 พงศาวดารบทที่ 14 ข้อที่ 12 ช่างน่าทึ่งจริงๆ ในปีที่ 36 ในรัชกาลของพระองค์ เกิดเหตุการณ์อื่นขึ้น บาอาชา กษัตริย์แห่งอิสราเอลได้ข่มขู่ยูดาห์ แต่คราวนี้แทนที่จะแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า กษัตริย์อาสาแสวงหาพันธมิตรทางทหารกับเบนฮาดัด กษัตริย์แห่งซีเรีย เขานำเงินและทองคำจากคลังของพระวิหาร และพระราชวังส่งเป็นของขวัญให้กษัตริย์ซีเรีย กษัตริย์แห่งอิสราเอลละทิ้งแผนการของพระองค์ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงพอพระทัยกษัตริย์อาสา พระเจ้าส่งผู้เผยพระวจนะเพื่อเตือนพระองค์ถึงวิธีที่พระองค์เข้าแทรกแซงเมื่อพระองค์ต่อสู้กับทหารนับล้านจากเอธิโอเปียและดินแดนอื่นๆ แทนที่จะฟังข่าวสารจากพระเจ้า กษัตริย์กลับโกรธผู้เผยพระวจนะและเริ่มกดขี่ประชาชน 2 ปีต่อมา อาสาเกิดโรคร้ายแรงที่เท้า ซึ่งพระองค์ขอความช่วยเหลือจากแพทย์ ไม่ใช่จากองค์พระผู้เป็นเจ้า 2 พงศาวดารบทที่ 16 ข้อที่ 12 คุณสามารถจินตนาการได้หรือไม่ หลังจาก 35 ปีของการปกครองที่มั่งคั่ง ประสบความสำเร็จและมีประสิทธิผล พระองค์ได้หันหลังให้กับพระเจ้า ตอนนี้พระองค์มีเงินเพียงพอที่จะจ่ายให้กับทหารรับจ้างและแพทย์ น่าเศร้าที่พระองค์เสียชีวิตด้วยโรคนั้นในอีก2 ปีต่อมา พระคัมภีร์บอกเราอย่างชัด เฉพาะเจาะจง ว่าเหตุผลที่อาสาเสียชีวิตด้วยโรคนั้น ไม่ใช่เพราะว่าโรคนั้นร้ายแรง แต่เพราะว่าอาสาปฏิเสธที่จะแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า 2 พงศาวดารบทที่ 16 ข้อที่ 12 นั่นเป็นปัญหาใหญ่สำหรับบางคนในทุกวันนี้ พวกเขาไว้วางใจในความมั่งคั่งและความร่ำรวยอย่างมาก และลืมว่าผู้ใดที่มีความสำคัญในกิจการของตนอย่างแท้จริง เพราะว่าพวกเขาคิดว่าเงินเท่านั้นที่สำคัญ อย่าให้สิ่งใดมาดึงความสนใจของคุณออกไปจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้พระวิญญาณมีอำนาจเหนือกว่าในชีวิตของคุณ จงทำให้สิ่งนี้เป็นหลักการในการดำเนินชีวิตของตัวคุณเอง ว่าคุณจะไว้วางใจองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นและตลอดไป ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์ไว้วางใจพระองค์ ด้วยสุดหัวใจในทุกสิ่ง พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นที่สำคัญ และข้าพระองค์ปิติยินดีในคำแนะนำของพระองค์ ในพระคำของพระองค์เท่านั้น ข้าพระองค์มั่นใจอย่างเต็มที่ว่า พระองค์มีแผนการที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของข้าพระองค์ ข้าพระองค์สนใจ และกระตือรือร้นในความสำเร็จของข้าพระองค์ มากกว่าที่ข้าพระองค์จะสามารถทำได้ สำหรับสิ่งนี้ ข้าพระองค์รู้สึกขอบพระคุณ และมีชีวิตอยู่เพื่อรักพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์